นี่เป็นเรื่องอีกอันเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องศีลนึงพี่ครับ เรามี ฮิริโอตปะที่เราเรียกว่าเทวธรรมนะ ก็เป็นสิ่งที่เทวดาเขามีแล้วเราก็ นึกถึงเทวดาก็นึกถึงว่าฮิริโอตปะ แต่ที่ของเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยหรือ เราพยายามจะเดินเป็นพระโสดาบันเราก็ต้องมีกรรมบถ10คือมีทั้งศีลและธรรม ศีลและธรรม ธรรมก็คือไม่มีโลภโกรธหลง แล้วก็ เทวธรรมก็มี ฮิริโอตปะ ก็คือ มีธรรมเหมือนกันแล้วก็มีศีลเดียวศีลดีด้วย แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าสองอย่างเนี่ย ทำไมเขา คิดว่าเทวธรรมเนี่ย ฮิริโอตปะเนี่ยเลอเลิศกว่ากรรมบถ10ครับผมว่ามันคล้ายๆกันเนี่ยจริงไหมครับที่ถาม
ใครว่าล่ะหมอ หมอว่าเองและคนอื่นก็ว่า
ไม่ใช่ครับหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับบอกว่า
หลวงพ่อบอกว่า
เทวธรรมเนี่ยดีมาก
อ๋อ ก็ยกถวายท่านเลยครับ
ทีนี้ผมก็อยากจะ
ใครจะไปกล้าเถียงท่านล่ะครับ
ผมก็สงสัยก็คล้ายๆกันครับมีทั้งศีลและธรรมทั้งคู่
หมอยังกล้าสงสัยผมไม่กล้าสงสัยเลย ผมเสียวไม้ตะพดมากกว่าถ้าผมสงสัยเนี่ย
คือหลวงพี่ อธิบายว่าแตกต่างกันไงเอาง่ายๆครับ เป็นเบื้อง เนี่ยเทวธรรมกับกรรมบถ10มันก็คล้ายกันนะครับ ใช่ไหมครับ
ถ้า ให้ผมวิตกวิจารณ์นะ
ครับครับ
ผมว่าไม่คล้ายกัน หิริโอตตัปปะเป็นคุณธรรมที่สูงกว่ากรรมบถ10
โอ้ถึงนี่ยกย่องว่าเลิศนะ
ว่าเลิศกว่า
ครับครับอ๋อ
เพราะอะไรหมอ
ครับ
กรรมบถ10เนี่ย ถึงคุณจะรักษากรรมบถ10คุณเป็นเทวดานางฟ้าได้ก็จริง
ครับ
มันก็เป็นได้นะ แต่การที่คุณมีหิริโอตตัปปะคุณสามารถที่จะเป็นพระอรหันต์ได้นะหมอ
โอ้ไปเดินก็เดินแบบไม่มีโลภโกรธหลงเหมือนกับกรรมบถ10ใช่ไหม
อ้าวหมอ เรารักษาแค่กรรมบถ10อย่างเก่งก็เป็นได้แค่พระโสดาบันหรือพระสกิทาคามีถูกไหมหมอ
ครับครับ
แต่การที่เราคลองใจในหิริโอตตัปปะหมายว่าเราละอายความชั่ว เราเกรงกลัวผลของความชั่วเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอ เธอระวังจิตคิดชั่วนะแค่นี้ท่านไประวังจิตของท่านคิดชั่วคือการละอายบาปที่ท่านเนี่ยคิดชั่วตอนอย่างท่านพระที่ท่าน60รูปท่านไปอยู่กับโยมผู้หญิงเนี่ยที่เป็นพระอนาคามี
ครับครับ
เนี่ยเรื่องอย่างเงี้ย นั่นก็คือหิริโอตตัปปะหมอที่พระเจ้าทรงตรัสอาเจอไปอีกครั้งนะระวังใจอย่าคิดชั่วอย่างเดียวนะนั่นคือหิริโอตตัปปะ
อืม
นั้นหิริโอตตัปปะจึงเป็นคุณธรรมที่สูงกว่ากรรมบถ10แน่นอนชัวร์ ดูมือด้วยดูมือด้วย
นั่นคือเขาละอายทั้งโลภทั้งโกรธทั้งราคะด้วยหมดอ๋อ
ครับครับละอายหมดทุกหมอ
ละอายหมดเลย
ก็ความชั่วไหมล่ะ
ครับเป็นความฝันชั่ว
คือความชั่วนี่หมอ
อย่างนั้นก็อย่างสมมติเราเขาจะตัด สังโยชน์ห้าตัวหลังเขาคือก็อาย ไอ้
อายหมออาย
มานะ
ครับ
อุทธัจจะอ๋อเข้าใจแล้วครับ
อย่างนั้นนะหมอ
อ๋อ
เองกลัวผลของมันคือทำให้ทุกข์
ครับ ก็อันนี้ก็ดีนะพี่ครับ ทำให้เราเข้าใจกันว่าแตกต่างกัน
ผมจึงไม่กล้าสงสัย
คือไอ้ที่สงสัยผมว่าแค่จะถามว่าแตกต่างกันอย่างไรท่านเองส่วนใหญ่
ไอ้นี้พอได้พอได้ ถ้าสงสัยไม่กล้าสงสัย เดี๋ยวจะพดมาจากไหนไม่รู้
แล้วก็ มี ไอ้สื่อสารทั้งหมด สมัยก่อนมีวิทยุเดี๋ยวนี้มีโทรทัศน์อะไรทั้งหลายดู สมัยโบราณก็มีเล่นละครในทางวิทยุเราก็ฟังกันแต่ทีนี้เราเห็นภาพด้วย ทางโทรทัศน์ จะทำไงพี่มันติดเนี่ยติดโทรทัศน์เนี่ย สนุกจังเลยเนี่ย
ก็ไปไหนก็ยกมันไปด้วยดิ จะไปยากอะไรล่ะหมอเราจิตมันก็
นี่บางท่านเนี่ยต้องเรื่องรีบกลับบ้านนะรีบมาดู อาทิตย์เป็นตอนๆเนี่ย
ให้มันทรมานใจแต่มันก็ยกไปด้วย เอาไว้ข้างหน้าเราก็ได้ แบกเป้ไปอันนี้
ตอนนี้ผมก็เลยถามว่าจะดูยังไงที่มันแค่มาทางธรรมะให้เป็นวิปัสสนาญาณจะทำไงครับ
โอ้ไม่ยากหมอถ้าไม่โง่แล้วก็ทำได้ทุกคน จะไปยากอะไรถ้าเราไม่โง่ ดูอย่างหลวงพ่อพระสารีบุตรหลวงพ่อพระโมคคัลลาใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนหลัง ไม่ใช่ตอนหลังท่านเป็นคนที่เป็นคนช่างคิดช่างพิจารณา
อ๋อ
เวลาท่านดูละครดูอะไรเพราะว่าคนที่ชอบดูละครและดู ฟังพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนช่างคิด โดยปกติเลยนะหมอเป็นคนเจ้าคิดกันละกัน คือ ถ้าไม่มี เรื่องราวเหล่านี้มาช่วยคลายความคิดเนี่ยความคิดก็จะคอยหมกมุ่นอยู่กับการหาสิ่งต่างๆมาให้ใจเนี่ยมันคอยคิดอยู่เรื่อยๆ ในเวลาคนต้องการจะคลายความคิดทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องไปฟัง หรือไปดูละครเพื่อผ่อนคลาย
ครับ
ไม่ได้ดูเพราะติดในเรื่องของตัวละครและตัวเรื่องหรอกหมอ คนที่ติดในละครและตัวเรื่องคือคนที่ว้าเหว คนที่เขาได้อ่านลักษณะของอาภัพรัก มันติดไง
ครับ
เห็นไหมล่ะ แต่ถ้าคนที่เขามีปัญญาเนี่ยเหมือนกับชาวพุทธจริตทั้งหลายเลยเขาไม่ได้คนอาภัพรัก เพียงแต่เขาต้องการดูเพื่อคลาย ความคิดที่มันหมกมุ่นอยู่กับเรื่องต่างๆมาเยอะเขาก็เลยอยากจะดูอยากจะอะไรก็ได้มันช่วยให้ใจฟังเสียงก็ได้ หรือว่า มีภาพให้ประกอบในการดูด้วยก็ได้ ใช้หูใช้ตาเราเนี่ยนะเพื่อให้จิตของเรามันไปอยู่กับมันในความเพลิดเพลินเฉยๆแต่ไม่ได้ต้องการจะไปดูมันเป็นจริงเป็นจังแต่พอดูไปดูมาไอ้ความเพลิดเพลินในระหว่างที่จิตมันผ่อนคลายมันกลับเกิดปัญญา เวลาดูเรื่องละครต่างๆก็เลยเป็นรู้เหตุรู้ผลรู้ที่มาที่ไปอ๋อนี่มันเป็นกรรมนี่มันทำไว้ตอนนั้นเนี่ยมันใช้กรรมตอนนี้อ๋อมันคิดอย่างนี้มันจึงหาความสุขไม่ได้อย่างนั้นอันนี้มันเกิดไม่เท่าไหร่มันก็ตายนี่ว่า เห็นไหมหมอมันคิดง่ายป่ะ
ครับ
คิดง่ายก็เพราะว่าคนที่มันเจ้าคิดอยู่แล้วมันช่างคิดดีกว่า มันหนีไม่ได้ถ้าเจออะไรพอจิตมันว่างจากเรื่องต่างๆปุ๊บมันจะคิดทันที มันโดยธรรมชาติ ทีนี้ว่าคนมันหมกมุ่นอยู่กับความคิดทำงานมันตั้งใจกับการงานมากเกินไปบางทีก็ คิดอะไรจนมันไม่เสร็จมันก็จะคอยหมกมุ่นคิดอยู่นั่นแหละมันอยากเอาให้เสร็จอ่ะอยากให้ดีอ่ะ ทีนี้มันเครียดหนักๆเข้าก็อยากจะผ่อนก็ต้องไปดูหนังดูละครฟังเพลงให้มันคลายบ้างไง พอมันคลายปั๊บเนี่ยจิตมันได้ปล่อย ความตึงของมันลงไปแล้วไงมันพร้อมพอมันพร้อมปั๊บมันเกิดคิดอีกอ่ะแต่ตอนคิดตอนหลังมันกลับคิดเห็นความจริงเพราะว่าภาพมันฟ้อง ภาพของเรื่องราวต่างๆที่มันดูในเรื่องราวละครต่างๆนะมันฟ้องถึงเหตุทั้งผลเหตุและผลเพราะคนพุทธจริต คิดอะไรก็ต้องมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลทั้งหลายดูปั๊บอ๋อเหตุมาจากทางนี้จึงเกิดอย่างนี้อ๋อเหตุมันมาอย่างนี้จึงมีอย่างนี้ตามมา คิดอย่างนี้ตลอดเนี่ย เวลาหลวงพ่อพระสารีบุตรท่านฟังจากหลวงพ่ออัสสชิ พ่ออัสสชิจึงกล่าวเหตุ ทำใดเกิดแต่เหตุ พระเจ้าตรัสเหตุของธรรมนั้น และความดับสิ้นไปของธรรมนั้นพระเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด ท่านก็เลยทราบว่าพระเจ้าจะคิดอะไรเห็นอะไรก็ต้องมีเหตุมีผลตลอด และซึ่งท่านเองก็เป็นคนมองดูละครหรือดูสิ่งต่างๆที่เขาแสดงปั๊บ ในเวลาที่อารมณ์มันปล่อยจากความตึงทุกอย่างคลายตัวลงมาแล้วมันก็พร้อมคิดพอคิดปุ๊บก็มีเหตุมีผลมีเหตุมีผลนี่ว่าคราวนี้ชีวิตมันก็น่าเบื่อหน่าย คือมาเล่นตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เกิดยันตายเดี๋ยวก็มาเกิดใหม่เป็นยีนี่เดี๋ยวก็ตายอีกเดี๋ยวก็มีเรื่องโลภโกรธหลงมีทะเลาะวิวาทอะไรกันแข่งแย่งชิงดีจิปาถะตามเรื่องที่เขาแต่ง แต่สุดท้ายแล้วมันก็จบแต่มันก็จบไม่สนิท เดี๋ยวมันต่อยแล้ว พรุ่งนี้มาต่อเอามาต่อยแล้ว พอต่อพอมันจะจบดีมันบอกมีต่ออีกแล้ว ลูกของลูก มีต่ออีกแล้วแล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่มันก็ต่ออีกแล้วก็ยกโคตรของโคตรมาเจอกันอีก เรื่องมันก็เลยไม่รู้มันจะจบลงตรงไหนเนี่ยหมอในการที่ คนช่างคิดเขาก็เลยคิดว่า ชีวิตมันไม่มีจุดจบ ถ้าเรายังหมกมุ่นอยู่งี้นะท่านก็เลยอย่าหาทางออก พระเจ้าทรงตรัสถึงเหตุที่ทำให้ทุกคนเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า คนเรามันไม่รู้จักจบสิ้นมันมีแต่ความอยากมันมีแต่ความต้องการมันมีแต่ความอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ท่านก็เลยว่าอ๋อเหตุมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันจึงทำให้สิ่งที่ตามมา มีแต่ความวุ่นวายและความทุกข์อย่างนี้ถ้าเราดับเหตุมันซะคือดับตัณหาความทุกข์แบบนี้ก็ไม่เกิดต่อไปใช่ไหมล่ะท่านก็เลยศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้เป็นพระโสดาบัน ผมก็ยกเรื่องนี้มาประกอบคำถามของหมอเพราะว่า เวลาคนได้ยินได้ฟังสิ่งต่างๆที่เป็น เรื่องของอารมณ์ที่ต้องคิดตาม และอยู่ๆมันจะ เปลี่ยนไปคิดให้มันเกิด ทางอีกทางหนึ่งเขาเรียก คิดเห็นความจริงได้ คนคนนั้นน่ะมันต้องอยู่ในอารมณ์ที่ว่างจากความคิดทั้งหลายทั้งปวงที่มันตั้งใจเกินไป ที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นพวกพุทธจริตเวลาคิดอะไรแล้วมันตั้งมากตั้งใจมาก อยากให้มันเสร็จอยากให้มันดีมันก็คิดถี่ถ้วนคิดเยอะกว่าคนธรรมดาเป็นหลายๆชั้นหลายๆครั้งแต่เวลาคนธรรมดาเขาคิดบางทีครั้งเดียวเขาก็พอใจแล้วแต่ว่า คนที่มีอารมณ์แบบนี้คิดทีเดียวไม่พอหรอกเพราะว่ามันยังไม่ถูกใจ กลัวมันดีไม่พอกลัวมันไม่ครบถ้วนกลัวมันยังไม่ละเอียดพอกลัวมันจะมีข้อบกพร่องไอ้นั่นข้อบกพร่องไอ้นี่ก็จะผันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างเนี้ยหมอ ในความคิดเหล่านี้ที่มันแปรเปลี่ยนไปไม่รู้จักจบมันเครียดมันสะสมตัวมามันสะสมตัวไม่รู้หรอกแต่มันเครียดนั้นเวลาเขาต้องการผ่อนก็ไปดูหนังดูทีวี ดูละคร แต่ถ้า คนไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้แล้วติดหนังติดละครทีวีส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ พวกขาดความอบอุ่นอ่ะ
อืม ครับครับ โดยเฉพาะศรัทธาจริตหรือโมหะจริต
อย่างนั้นแล้วหมอ
อ๋อ งั้นสรุปแล้ว พวก พุทธจริตก็เกิด
ดูได้
มาดูได้
ดูได้ <laughs> พวกนี้ดูได้ไม่เป็นโทษ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกอื่นดูไม่ได้นะ ต้องเอาทีวีไปด้วย เอาไปด้วยเพราะว่าติดไง
ครับ
ติดไง แต่พุทธจริตไม่ติดหรอก ดูแค่ผ่อนคลาย เอามันเขาว่า เอาเวลามันขึ้นมามันผ่อนคลายไหมล่ะ มันไม่เครียดไงดูตลกบ้างดูโบ๊บูว่าไปไม่ต้องใช้สมองไง แต่ถ้าเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องหนังชีวิตนะ ปัญญามันเกิด มันเริ่มคิดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็เบื่อปิดดีกว่า ชีวิตครูยิ่งกว่ามันอีก <laughs>
ทีนี้ก็เลยมาถามเรื่องสติ นี่มีสุภาพสตรีคนหนึ่ง เขาทะเลาะกับลูกเขา บอก ไอ้ที่โกรธทีไรก็รู้ ว่าโกรธมีสติรู้ว่าโกรธอะ แต่เขาบอกว่าไม่ทำไง อยากจะมีสติก่อนโกรธจะทำไง พี่ฮะ พอโกรธแล้วถึงได้รู้ว่ามีสติว่าเอาโกรธนะเนี่ย แต่ว่าเขาก็อยากจะว่าแล้วจะทำไงให้โกรธมันไม่ให้มีจะทำไงให้มีสติก่อนให้รู้ว่ามีโกรธเกิดขึ้นเนี่ย
เขาต้องการจะรู้ทันว่า ถ้ามันจะเกิดความโกรธแล้วก็ยั้งไว้ซะก่อน
ก็คงเนี่ยนะ
ทำนองนั้นใช่ไหมหมอ
เขาเบื่อตัวเองว่าโกรธก็ลูกเลย
เบื่อว่าจะมันหลุดออกเร็วเหลือเกิน
ใช่
น่าจะยั้งใจทันใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ยากไปอยู่โลกอื่นนะ อยู่โลกนี้มีเรื่องให้เราโกรธตลอดทั้งชาตินั่นแหละ
แล้วจะทำอะไรแนะนำเขายังไงครับ
ก็บอกแล้วไปอยู่โลกอื่น
มันยังไม่ตายพี่ครับมันยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย จริงๆยังไม่ตาย คือถ้าอยากเอาชนะมันจริงๆมันก็ต้อง พยายามสูงมาก
ครับ
มันต้องใช้ความพยายามสูงมากนะหมอนะ
ครับ
เบื้องต้นค่อยเจริญพรหมวิหารสี่ เพราะมันเป็นความพยายามที่สามารถที่จะทำให้ความโกรธเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีผลต่อใจ เพราะเรากำลังอยู่ในอารมณ์พรหมวิหารสี่เป็นฌาน
ครับ
นี่ฌานอย่างอื่นอย่างเช่นเราทำฌานในกรรมฐานกองอื่นๆเนี่ยมันไม่เป็นศัตรูกับปฏิฆะ
ครับ
มันก็เลยทำไปแล้วมันแก้กันยากนอกจากบางอีกกรณีหนึ่งท่านบอกว่าก็ ใช้กสิณ ใช่ไหมเรากสิณสีแดงเขียวขาวเหลืองนี่นะ
ครับ
เอาตั้งมันก็เหมาะกับคนที่เป็นโทสะจริต แต่ในพรหมวิหารสี่มันเหมาะกับคนที่เป็นลักษณะของพุทธจริตอย่างหนึ่ง เพราะว่าคนเหล่านี้โกรธเพราะมานะ กับคนที่เป็นเจ้าโทสะจริงๆคือจริตโทสะจริงๆมันโกรธเพราะอารมณ์
อืม
คนโกรธเพราะอารมณ์จึงต้องอาศัยกสิณเข้าไปช่วยยับยั้งอารมณ์เพราะมันเร็วมันไม่ต้องคิดไง
อ๋อ ครับ
พอจับสีกสิณปั๊บจิตมันก็ เขาเรียกว่าเพิกความสนใจในอารมณ์กลับมาสนใจสีแทนมันก็นิ่งในอารมณ์โกรธได้ถูกไหมหมอ
อืม ครับครับ
แต่ถ้าคนที่มีมานะมากหรือเป็นพวกพุทธจริตก็ตามทีมันโกรธเพราะมีมานะ อย่างนี้ใช้กสิณเอาไม่อยู่ เพราะเป็นคนช่างคิดมันมีเหตุมีผลมีเหตุมีผลเนี่ยเพราะไม่ได้โกรธส่งเดชมันต้องมีเหตุมาจากว่าเขาคิดไม่ถูกเขาพูดไม่ถูกมันไม่มีเหตุมีผลจริงมันไม่สมควรที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ขัด พอขัดปั๊บก็เกิดปฏิฆะขึ้นมาในใจตัวเองถูกไหมหมออันนี้เพราะเราขาดไปเบื้องต้นมันขาดพรหมวิหารสี่ มันขาดความเมตตาต่อเขามันขาดความกรุณาต่อเขา
อืม
ใจเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพิจารณามาเยอะกว่าเนี่ยมันควรจะเป็นคำตอบที่มันถูกต้องกว่า ดีกว่า แกมันเพิ่งคิด แกมันเด็ก เพิ่งจะหัดเดินหัดคิดหัดทำหัดเพิ่งจะเจอปัญหาแล้วก็ใช้แต่อารมณ์อย่างนี้เป็นต้นกูนะแก่กว่ามึงต้องเยอะ กูผ่านเรื่องราวมาต้องแยะกูคิดกับมึงอย่างมากก็มึงคิดเรื่องเดียวกูคิดเรื่องเดียวต้อง10 เรื่องหมายว่าเราคิดต้องหลายหลายครั้งในเรื่องเดียวกันเนี่ยมันคิดรอบคอบกว่ากันต้องเยอะ หน่อยแน่ ยังมาเถียงเรา ขึ้นไหมหมอ แสดงว่าเราขาดเมตตา
อ๋อ
เห็นไหมล่ะขาดเมตตาแหละนั้นลักษณะของคนอย่างนี้เขาจึงทรงพรหมวิหารสี่ แต่ว่าการทรงพรหมวิหารสี่ก็ดีหรือว่าลักษณะของคนที่เป็นเจ้าโทสะของเรือนใช้กสิณสี่ก็ดี มันไม่ง่าย
ครับครับ ไม่ง่าย
มันไม่ง่ายเนาะ
ครับ ใช่
มันใช้กำลังใจมันจะต้อง รู้ว่าสิ่งนี้เป็นโทษต่อเราแล้วเราอยากจะเอาชนะมันจริงๆแล้วมันใช้เวลาไหมล่ะ ใช้เวลานานทีเดียวเรากว่าจะทรงฌานในพรหมวิหารสี่ได้กว่าเราจะทรงกสิณให้คล่องตัวเป็นฌานสี่ได้ถึงจะยั้งอารมณ์ทันถึงจะยั้งมานะของเราอยู่ หนักหน่อยนะบอกโยมด้วยนะ ย้ายโลกนี้เลยไปซะ อย่าอยู่โลกมนุษย์
ครับมันยากนะ ก็มีคนคนหนึ่งเขาก็ อ่านหนังสือของหลวงพ่อเยอะ เกี่ยวกับเรื่อง อาหารเป็นสิ่งที่สกปรกเกี่ยวกับเรื่องอาหารเลยเป็นคุณสัญญา ทีนี้เขาก็ พิจารณาเขาไปก่อนรับประทานอาหารทุกวันทุกวันทุกวัน พอจะเริ่มนั่นเขาก็พิจารณาแล้ว ระยะหลังพิจารณามากไปเขาบอกโอ้โหทำไมมันเลอะเทอะสกปรกมากอ่ะเฮ้ย ไม่ไหวเลยก็เลยรับประทาน น้อยไปหน่อย พอพิจารณาทุกวันก็น้อยไปหน่อยก็ ตัวเองก็เลยผอมไปหน่อยพ่ายผอมไปน้ำหนักลด ทีนี้เขาก็ มาถามหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อจะมีวิธีอะไร ที่ไม่ให้ กินแล้วให้มันอร่อยอร่อยหน่อยเนี่ย คือไม่ จะวิธีเรื่องเกี่ยวเรื่องอาหารเลยเป็นกุณสัญญาแต่ว่าให้มันกินได้ทำไง
แล้วหลวงพ่อตอบว่าไงครับ
ผมอยากให้พี่ตอบนะครับ
โอ้ ถ้าผมเดินข้ามเส้นนี้ไปได้นะ ผมคงลงนรกก่อนเพื่อนเลยนะ ต้องครูบาอาจารย์ท่านตอบสิครับถ้าตอบได้ถ้าเธอไม่เข้าใจฉันจะช่วยขยายความให้ อย่างนี้ดีกว่ามั้งหมอหลวงพ่อตอบว่าไงล่ะครับ
ถ้าว่าไอ้ ท่านบอกไอ้หนูเอ้ยนั่นมัน เรื่องของ มัน ก็จะหนักไป ท่านบอกว่า ก็อย่าไปคิดมาสิตอนที่ ไอ้ เวลาขนาดรับประทานอาหารเนี่ย เพราะว่า อาหารเนี่ยมันก็รู้แล้วมันสกปรกอะแต่ขณะรับประทานอาหารเนี่ย ก็ งดสักนิดหนึ่งแล้วก็รับประทานไป คือ ก็เป็นวิธีของหลวงพ่อบอกเอาละอาหารสกปรกแต่ว่าฉันจะกินละ ฉันจะกินให้อิ่มละไม่ต้องอาหารอะไรฉันกินด่าเนี่ยเป็นวิธีของหลวงพ่อ บอก คือลักษณะเนี้ยท่านบอกว่า เรายังไม่ถึง พระอนาคามีไม่ต้องไปยุ่งมากแล้ว เรากินเพื่อ ให้ร่างกาย มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็จะให้รู้ว่าร่างกายเนี่ย มันเลอะเทอะสกปรก เนี่ย เพราะนั้นเมื่อ เราปฏิบัติตัวถึงพระอนาคามีถึงจะทำได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีก็เราก็ต้องรับประทานไปเถอะให้มีชีวิตมันอยู่ เพราะยังไงมันยังไม่ตายเนี่ย ก็ให้รู้ว่า ก่อนที่จะตายเนี่ย เราก็ร่างกายมันสกปรกอาหารสกปรกทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วก็ระยะหลังนี่ก็ต้องเอา ถ้าจะเป็นพระอรหันต์จริงๆหรือตอนที่เป็นอนาคามีก็ใช้สังขารุเปกขาญาณต่อไปอะไรนะท่านอธิบายอย่างนี้ มันก็ลึกทีเดียวฮะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าไอ้หนู ทานไปฮะมันยังไม่ ขณะนี้เราเป็นปุถุชนอยู่ก็ ยังไม่ถึงอนาคามีก็ต้องทานไปตามหน้าที่นะ
ถ้าเกิดอยากเป็นพระอนาคามีแล้วจะกินยังไงล่ะหมอ กินยังไงจะได้เป็นพระอนาคามีล่ะ
ก็เขาก็บอกว่าเดินท่านบอกว่าเดินทางถูกแล้วล่ะที่ว่าสิ่งทั้งหลายแหล่มันสกปรกเนี่ย แต่ว่าเราก็ต้อง ทานไปด้วยพิจารณาไป แต่ว่าถึงเมื่อเราเก่งแล้ว แต่เขาไม่ได้พูดนะว่าละเอียดมากถึงพระอนาคามี เราก็มีอาการเบื่อ ทั้งหลายแหล่ทั้งร่างกายให้เราเนี่ยสกปรกด้วยอาหารก็สกปรกเนี่ย อันนี้ก็เป็นหลักของการของพระอนาคามีแต่หลวงพ่อท่านไม่ได้อธิบายละเอียดนะ ท่านบอกอันนี้ตอนตายมันก็จะจำได้ว่าเรา เดินทางมาอย่างไงเนี่ย
เข้าใจแล้ว
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกที่ว่าเด็กคนนั้นมันเอาจริงๆจังจนกระทั่งรับประทานอาหารไม่ได้น้ำหนักมันลดลงมันผอมลงเนี่ย
โอ้ก็มันอยากดีนี่หมอ
ครับท่าน
ใครก็อยากปฏิบัติได้มรรคได้ผลใช่ไหมล่ะ
ครับแล้วท่านก็บอกมันก็มีเดินทางมาถูกอันเนี้ย
อย่างนั้นเขาตั้งใจดีก็น่ายินดีกับเขานะ
ครับนั้น
แต่ว่า ทุกอย่าง มันไม่สำเร็จด้วยความอยากหรอก มันต้องสำเร็จด้วยตามกำลังใจเรา
ครับครับ
เราต้องดูกำลังใจนะถ้าเรากินอย่างนั้นได้แล้วมัน ไม่กัดกลุ่มในใจเราก็พิจารณาไปเถอะ
ครับ
แต่มันพิจารณาอย่างนั้นมันเกิดกัดกลุ่มในใจเรานะก็แสดงว่ามันเกิดกำลังใจเราไหมล่ะเกิดกำลังใจเรา อย่างหลวงปู่ดุหลวงปู่ดู วัดสแกมีคนก็ถามแบบนี้ละหมอ
ครับ
หลวงปู่ก็บอกกับลูกศิษย์ท่านที่ถามว่าเอาง่ายๆเลยเว้ย กินก็ตายไม่กินก็ตายวะ เอาตามกำลังใจอย่างหมอ
อืม
ถ้ากำลังใจเรายังพิจารณาสิ่งเหล่านี้แล้วมันทำให้ใจเรากัดกลุ่มเราก็เอาแค่นี้แล้ววะ กินอร่อยก็ตายกินไม่อร่อยแล้วก็ตายว่ากินไปไงๆก็ตายอยู่แล้วล่ะไม่ว่าอาหารอะไรที่กินเข้าไปนะต่อให้มันสะอาดขนาดไหนกูก็ตาย ไม่เห็นมันจะเป็นอย่างอื่นได้ที่เห็นแน่ๆคือมันก็สกปรกเป็นขี้ทุกอย่างเลย ไม่เคยเป็นอย่างอื่นเลยอ่ะ คือมันค่อยๆไปตามกำลังใจมันก็ไหวถ้าเธอลองเอาไว้พิจารณาตัวเธอเองว่าถ้าเธอพิจารณาอะไรถ้าเกินกำลังใจเธอเนี่ยมันจะกัดกลุ่มใจเธอ เหมือนอย่างที่ เด็กที่เขาถามหลวงพ่อนี่แหละ เพราะมันเกินกำลังใจเขา
ครับ
มันก็ทำให้เขาเครียดในเรื่องที่เขาปฏิบัติเนี่ยไอ้การปฏิบัติมันดีทุกเรื่องใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันดีเนี่ยมันต้องเหมาะกับกำลังใจเรานะ อย่าให้มันเกินกำลังใจเราถ้าเกินกำลังใจเธอเมื่อไหร่ไอ้สิ่งที่ดีก็กลายเป็นร้ายได้ ทำให้เธอฟุ้งซ่านได้แล้ว ปรากฏว่าผลของการปฏิบัติก็ไม่ได้ผลเพราะอะไรมันเกินกำลังใจเธอ นี่คือเรื่องสำคัญเหมือนกันนะหมอถูกไหมหมอ
ครับครับ
ดูกำลังใจเราเป็นหลักนะ เราจะพิจารณาอะไรแล้วรู้สึกเราพิจารณาแล้วมันเข้าใจ พิจารณาแล้วมันถึงใจเราแล้วมันสงบใจได้อันนั้นก็คือกำลังใจเราเหมาะสม ถ้า กำลังใจเรามันยังไม่ถึงขั้นอยากจะละ การอยู่อย่างเพศครองเรือนจริงๆก็อย่าไปพึ่งไปหมกมุ่นเอาขนาดนั้นไม่งั้นเราก็จะกัดกลุ่ม แต่ถ้าคนคิดว่าฉันไม่เอาฉันอยากอยู่เป็นฉันอยากเป็นพระอนาคามีฉันไม่อยากอยู่อย่างคนครองเรือนฉันอยากจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของน่าเบื่อหน่ายไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสใช่ไหมหมอเอา
ครับ
คุณลุยไปเลย ถ้ากำลังใจของคุณถึงนะ คุณตัดสินใจรักษาศีลแปดไปเลยคุณเริ่มพิจารณาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นคุณว่าไปเลย ตายเป็นตายว่าไม่ได้ก็มันเราจะไม่เลิกกันละ อย่างนี้คุณเอาได้ มันไม่เป็นการกัดกลุ่มหรอกแต่ว่ามันเป็นการที่เราชนะเอาชนะใจเราไปทีละเรื่องละเรื่องละเรื่องได้ แต่ถ้ากำลังใจมันไม่พออย่างนี้เขาต้องมาถามหลวงพ่ออย่างนี้แต่ในกำลังใจเขายังไม่พร้อม
ครับ
หลวงพ่อจึงบอกว่าอย่าพึ่งนะ เอาแค่ที่กินกันอย่างปุถุชนเขากินกันนี่แหละ เธอกำลังใจไหวไหมล่ะ กินก็อร่อยไม่กินก็ไม่อร่อย ไม่มีกินแล้วตายไม่มีกินก็ไม่ตายนี่กินก็ไม่อร่อยไม่กินก็ไม่อร่อย
ทีนี้มีเด็กอีกคนก็กำลังใจอย่างเนี้ย เด็กคนนี้ พออ่านหนังสือของพ่อบอกโอ้โห ไอ้เรื่อง กามารมณ์เนี่ย มันไม่ดีเลยร่างกายเราสกปรกทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาก็อ่านเขาติดใจหลวงพ่อมากเรื่องเขาละเอาละตอนนี้เรื่องฉันจะไม่ติดอะไรทั้งนั้น พอไปเห็นหนุ่มๆมาแล้วสิใจมันป้อแปรหายทุกทีเลยไอ้ที่คิดไว้เนี่ย พอเสร็จแล้วตั้งใจทำมากบอกมาบอกพ่อบอกหลวงพ่อกับ ลูกต้องการตัดอย่างมากเลยกลุ้มใจไงเพราะเจอใครละหลอมอายไปแล้วหายไปแล้ว ทำไม่ได้
แพ้ทางกันเลยว่างั้น
ครับหลวงพ่อบอก ไอ้หนู <laughs> มันจะมากเกินไปแล้ว ถ้ามันกลุ้มมากแกก็แต่งงานซะที่
คิดแบบเดียวกันเลย เป็นผมก็ยุมันมีผัวไปเลยหมดเรื่องหมดราวเดี๋ยวมันก็เบื่อจริงเองเนี่ย
แต่นี่หลวงพ่อพูด ผมก็ขำนิ่งไปนะ ไอ้หนูเอ้ย ดูสิ ว่านางวิสาขาเนี่ย เขาแต่งงานเมื่ออายุ16เนี่ย เขายังมีลูกถึง20คน แล้วเขาก็เป็นพระอริยเจ้าด้วยพระโสดาบันด้วยเด็กคนนั้นโอ้อย่างนั้นเหรอคะ เป็นได้นะอ๋อแต่งงานเนี่ย ทีนี้หลวงพ่อพูดแถมอ่ะ มันคลายเครียดนะแต่งงานเนี่ย พูดเยอะแล้วก็โอ้เด็กคนนี้มันแย่มากบอกว่ามันไม่มีความสุขเลย แค่ก็เลยว่าโอ้มีคลายเครียดได้เลยคะตรงนี้
ในนี้มีบ้างหรือเปล่าเนี่ย
คือไอ้เรื่องนี้ผมก็ไม่อยากถามอะไรพี่มากนะเพราะว่า ผมรู้มาว่าพระรุ่นเก่าๆบอกผมอะ ว่าหมอเป็นไงนะแต่งงานแล้วเป็นเงี้ย แล้วมันมีใครเครียดได้ แล้วท่านก็ ขออนุญาตพูดได้ไหมครับ
อนุญาตครับ
พระแก่ๆองค์หนึ่งเดี๋ยวนี้ท่านยังอยู่ที่วัดเนี่ย หมอ สนุกนะ มันถึงฌานสี่นะมันว่าอย่างนี้ มีความเครียดคลายเครียดถึงฌานสี่ได้คลายได้มีอารมณ์เป็นฌานได้ ผมก็พอมาถึงตอนนี้อ๋อท่านมาเอา ตอนที่หลวงพ่ออธิบายเนี่ยเรื่องคำถามข้อตอบอ๋อ ว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นถึงฌานสี่ได้ไหมกันคลายเครียดได้ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยนะเนี่ย ก็สรุปแล้วเด็กคนนั้นก็คงจะหายกลุ้มใจนะ
ป่านนี้ไม่รู้เป็นโหลเลย